ขอขอโทษค่ะ
<laughs> ไม่บอกก็เลยไม่รู้เรื่องเลย
มัวแต่นั่ง มัวแต่นั่งเล็งค่ะอาจารย์เขียนตั้งใจฟังเกิน
ฟัง
ขอโทษนะคะ
หมายถึงว่า เลยไม่รู้ว่าเออมันหมดเวลาอะไรแล้ว
ยอมรับผิดนะ ยอมรับผิด
อ่ะเราเริ่ม
ยอมรับผิดค่ะ
เรียนไลน์กันไปแป๊บหนึ่งนะอ่านมัสการหลวงพี่ขันตินมัสการหลวงพี่สุชาติสวัสดีพี่หนูอ่าแล้วก็น้องอู่ทองนะคะสวัสดีอ่าเราเรียน เรียนทางไลน์นะเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปปี้มาก่อนอ่าเดี๋ยวส่งใหม่ส่งตรงนี้มาก่อนอ่าก๊อปปี้ตอบสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะเห็นไหมคะ
เห็นค่ะอาจารย์เห็นค่ะ
อ่ะเราก็เราก็มองเอาจากลายเนาะคุณนามคือนามที่แสดงลักษณะอาการของนามนามนะเอ่อเป็นคำอะไรขยายให้รู้ว่านามนามนั้นลักษณะเช่นไรก็คือจะดีหรือจะชั่วหรือสูงเตี้ยต่ำอะไรเงี้ยอ้วนค่ะอ้วนผอมดำขาวโง่หรือฉลาดอะไรเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นคุณนามแล้วคุณนามเนี่ยจะต้องทำไมเหมือนกันกับใครเหมือนกันกับนามนามเขาเรียกว่าแต่งตัวตามนะอันนี้เวลาไปเขียนไม่ต้องไปเขียนว่าแต่งตัวตาม <laughs> ก็คือลิงเดียวกันวจนะเดียวกันวิภัตติเดียวกันก็คือให้เหมือนกันกับนามนามบทนั้นที่ตนแสดงลักษณะอาการแล้วตอนนี้คุณนามในเนี้ยวิเศษณะก็คือแปลว่าผู้มีอันแล้วก็ตัวแต่แล้วในเนี้ยเขาเขียนมีตัวเพิ่มมาทอทหารสระอีไม่เอกอะที่ ปกติเราจะบอกผู้มีอันแล้วก็เติมตัวถ้ามันเป็นเอ่อเป็นสัตว์ใช่ไหมเราก็ใช้ตัวแต่นี้คำว่าที่เนี่ยถ้ามันเป็นสถานที่นะเราก็ใช้ที่นะเขาเพิ่มมาตัวหนึ่งสีแดง คำใดคำหนึ่งให้ฟังได้ความถูกต้อง ตามภาษา นิยมเรียงไว้ไหนหน้านามนามเข้าใจไหมไอตัวขยายจะอยู่หน้าหน้าตัวนามนามเหมือนตอนที่เราสอนแปลเนาะก็จะเข้าใจอย่างเงี้ยเสร็จแล้วคุณนามแบ่งออกเป็นกี่อย่างสามชั้น ไม่ใช่สามอย่างนะ เป็นชั้นอะสามชั้นสามชั้นคืออะไร ปกติคือชั้นธรรมดาชั้นเดิมอะปกติก็คือเสร็จแล้วต่อมาชั้นวิเศษชั้นวิเศษก็คือดีขึ้นมาอย่างเงี้ยวิเศษนะเสร็จแล้วอติวิเศษอติแปลว่ายิ่งอติเป็นอุปสรรคนะแต่นี้วิเศษแปลว่าดีใช่ไหมก็แปลว่าดียิ่งอ่ะยิ่งขึ้นอ่ะ ดีมากกว่าเดิมอ่ะก็เรียกว่าดียิ่งขึ้นอ่าคุณนามชั้นปกติแสดงลักษณะของนามนามปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีคำว่ายิ่งกว่าเกินล่วงหมายความว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่ายิ่ง นะแล้วไม่มีคำว่ากว่า แล้วไม่มีคำว่าเกินแล้วก็ไม่มีคำว่าล่วงเขาก็คือเป็นศัพท์ปกติไม่มีคำเหล่านี้แต่ว่าคุณนามชั้นวิเศษเนี่ย แสดงลักษณะของนามนามเนี่ย คือวิเศษปุ๊บก็จะแบบว่ามีคำว่ามากกว่าน้อยกว่า มากกว่าปกติน้อยกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าปกติชั่วกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำว่า ตะละต่อเต่ากับรอเรือนะก็เรียกว่าตะละ เวลาเราอ่านอิยะปัจจัยก็คือตะละปัจจัยกับอิยะปัจจัยเนี่ย ถ้าก็มีสองตัวนะตะละตัวหนึ่งอิยะตัวหนึ่งเนี่ยทั้งสองตัวนี้เป็นปัจจัยแปลว่าอะไรคะเขาก็แปลว่า กว่า นะก็อย่างสมมติว่า ดีกว่าเลวกว่าอะไรเงี้ยนะคะอ้วนกว่าผอมกว่าอะไรเงี้ยมีคำว่ากว่าลงไปนะต่อท้ายชั้นปกติชั้นปกติก็คือ คุณนามตัวนั้นอ่ะจะเป็นอ้วนเป็นผอมไม่มีบอกอ้วนกว่าผอมกว่าดีที่ดีกว่าอะไรเงี้ยไม่มีพูดว่าชั่วกว่าไม่มีจะพูดว่าชั่วก็ชั่วดีก็ดีเตี้ยก็เตี้ยเตี้ยเขาใช้คำว่าต่ำ แล้วก็สูงนะสูงกว่าเนี่ยไม่มีเขาใช้สูงธรรมดานั่นเรียกว่าปกติถ้าเป็นชั้นวิเศษก็จะมีคำว่ากว่านะแล้วก็มีคำว่าเกินมีคำว่าล่วงนะคะแล้วก็เสร็จแล้วพอเราเข้าใจแบบนี้น่ะเอ่อทำให้เรารู้ว่าอ๋อตัวที่มันมาเป็นปัจจัยตัวเนี้ย มันคืออะไรมันมีสองปัจจัยคือตละปัจจัยกับอิยะปัจจัยอันนี้คุณนามที่เป็นชั้นอติมันมีอติเพิ่มมาข้างหน้าวิเศษนะก็คือวิเศษเวลาเราอ่านก็เป็นวิเศษะ ตัวสอเสือตัวหลังต้องอ่านเป็นวิเศษะแต่ถ้าเวลาเราอ่านเป็นภาษาไทยใช่ไหมเราก็อ่านเป็นวิเศษเลย แล้วอ่านอติวิเศษเนี่ยก็เหมือนกับตัววิเศษถ้าอ่านภาษาไทยนะแต่เวลาเราเขียนแล้วห้ามเขียนไอตัววิเศษเนี่ย เออเป็นเออสอสลาสอฤษีนะเราต้องเขียนวอแหวนสระอีแล้วก็สระเอสอเสือสองตัวห้ามไปเขียนวอแหวนสระอี สระเอสอสลาสอสอฤษีอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าอันนี้ต้องเขียนเหมือนเป็นภาษาบาลีแต่ไม่มีจุดนะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนแบบเอ่อปกติ เราก็อ่านเป็นปกติวิเศษะอติวิเศษะโอเคไหมอันนี้คุณนามชั้นอติวิเศษแสดงลักษณะของนามนามที่สุด ที่สุดก็คือ อันนี้นะดีที่สุดสูงที่สุดอะไรเงี้ยอ้วนที่สุดผอมที่สุดอะไรเงี้ยฉลาดที่สุดอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย แปลว่ามีคำว่าที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดอย่างเงี้ยต้องมีคำว่าที่สุดนะสูงกว่าชั้นวิเศษนะก็คือชั้นวิเศษะ เช่นฉลาดที่สุดโง่ที่สุดเขาจะมีอะไรเมื่อกี้มีตะละกับอิยะปัจจัยแต่อันนี้มีตะมะ ไอตัวรอเรือเปลี่ยนเป็นมอม้าเป็นตะมะนะว่าแปลว่าตรงเนี้ยเป็นที่สุดและอีกตัวหนึ่งคืออิฏฐะนะก็เป็นตอปตักกับถอสันฐานถอสันฐานไม่มีเชิงข้างล่างนะคะ ก็คือมีสองปัจจัยคือตามะปัจจัยกับอิฏฐปัจจัยแต่ถ้าเกิดเป็นชั้นวิเศษะล่ะชั้นวิเศษะคือตาละกับอิยะปัจจัยแต่ถ้าเป็นชั้นเอ่อนี้นะคะอติวิเศษะเนี่ยเขาก็จะมีสองปัจจัยเหมือนกันแต่เรียกว่าตามะปัจจัยกับอิฏฐปัจจัยนะแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าที่สุดต่อท้ายคุณนามชั้นปกติ คือชั้นปกตินะวางไว้เลยแล้วถ้าเกิดเขาเป็นอติวิเศษะเขาก็จะเป็นตัวที่มีไอตัวเอ่อตามะปัจจัยหรืออิฏฐปัจจัยเนี่ยมาต่อท้ายตัวนามนั้นเข้าใจไหม ตัวคุณนามที่เป็นชั้นปกตินะ เข้าใจไหมคะคือคุณนามที่เป็นชั้นปกติวางไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวเหล่านี้มาต่อท้ายก็คือถ้ามันเป็นตละหรือเป็นอิยะปัจจัยมันก็เป็นขั้นวิเศษะแต่ถ้ามันเป็นเอ่ออติวิเศษะมันก็จะต้องเป็นตามะปัจจัยหรืออิฏฐปัจจัยนะโอเคไหมพอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเอ่อคุณนามชั้นปกติเนี่ยเขาก็เรียกว่าอติวิยะ อ่าคุณนามที่เป็นชั้นปกติเนี่ยอติวิยะเนี่ยให้ไปทำไมเขาบอกว่าต่อท้ายคุณนามชั้นปกติของอติวิยะเติมข้างหน้าคือเอาคำว่าอติวิยะเนี่ย มาเติมข้างหน้าคุณนามชั้นปกติแต่เวลาเขาเขียนเขียนอย่างนี้ไม่เคลียร์นะแต่เวลาเราสอนเนี่ยถ้าเรา เห็นไอ้ตรงเนี้ยเรามีปากกาเขียนเราจะรู้เรื่องนะสมมติตอนนี้เป็นคุณนามชั้นปกติเราเอาอติวิยะเนี่ยมาเติมอยู่ข้างหน้า ให้ติดกันกับคุณนามชั้นปกตินะก็แปลว่าเกินเปรียบพอเข้าใจไหมคะแต่ว่าทางเมื่อกี้เนี่ยตัวเอ่อตมะกับอิทธะเนี่ยปัจจัยเนี่ย เติมตรงไหนคะต่อท้าย เข้าใจไหมมันไม่เหมือนกันอติวิยะเนี่ยอยู่เติมข้างหน้าแปลว่าเกินเปรียบแต่ถ้าเป็นตมะกับอิทธปัจจัยเนี่ยต่อท้ายคุณนามชั้นปกติอันนั้นน่ะเขาแปลว่าที่สุดนะเข้าใจไหมไม่เหมือนกันต่อมาพอเราเรื่องคุณนามจบแล้วเราก็เป็นเรื่องสรรพนาม สรรพนามคือนามที่ใช้แทนชื่อ นามนามที่ออกชื่อมาแล้วคือกล่าวชื่อมาแล้วอ่ะข้างบนน่ะ สมมติว่ากล่าวชื่อคนนี้มาแล้วว่าคนนี้ชื่อพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พอเราจะใช้สรรพนามแล้วก็ใช้เป็นโสเพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นเอกพจน์ใช่ไหมเอกาวจนะตัวโสเนี่ยเขาคือตะศัพท์ใช่ไหมแปลว่านั้นน่ะ ก็เป็นเป็นปุงลิงเหมือนกันนะเสร็จแล้วเขาทำไมเขาก็เป็นเอ่อเอกาวจนะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นปัทมาวิภัตติก็คือลิงเดียวกันวจนะเดียวกันวิภัตติเดียว นะแล้วก็สรรพนามคือนามที่ใช้แทนชื่อนามนามที่ออกชื่อมาแล้วก็คือตัวโสเนี่ยคือสรรพนามแล้วก็แทนที่ของพระเจ้าพิมพิสารที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยเพื่อจะไม่ให้ เพื่ออะไรการใช้สรรพนามเพื่อจะไม่ให้ซ้ำซ้ำซักซาก ไม่เพาะหูก็คือทำให้มันแบบไม่เพาะหูเนี่ยเหมือนกับเมื่อกี้พูดมาแล้วเราก็ไม่ต้องพูด เหมือนเวลาเราเอ่ยชื่อเอ่อนายแดง แต่พอเราจะพูดซ้ำเราก็ใช้สรรพนามว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหมคะ ก็คือเพื่อจะไม่ให้ซ้ำซ้ำซักซากไม่เพาะหูนะคะเช่นท่านเธอเขามันอ่าแล้วก็เปรียบเทียบเมื่อกี้คือเขาก็คือถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นเธอ ถ้าเป็นเอ่อระดับเอ่อเป็นพระที่อาวุโสกว่าเราอะไรเงี้ยหรือว่าเอ่อเราเป็นระดับล่างกว่าแล้วก็เจอเอ่อเป็นคนใช้หรือเป็นอะไรเงี้ยแล้วเจอเศรษฐีแล้วก็เรียกท่านอะไรเงี้ยหรือคนที่เอ่อมีบรรดาศักดิ์ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็เรียกท่านว่าท่านใช่ไหมแล้วก็มันก็คือเอ่อเป็นลักษณะว่าพูดถึงสัตว์สัตว์ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็ ใช้ในนามในกรณีที่ไม่ใช่สัตว์ก็มีนะบางครั้งอ่าตอนนี้เอาเป็นว่ามันในกรณีที่เป็นสัตว์กันแล้วกัน นะสรรพนาม อ่าตอนนี้ต่อมานามศัพท์ทั้งสามที่เป็นนามนามคุณนามสรรพนามอย่างเงี้ยรู้สึกจะหมดเวลาแล้วใช่ไหม น่าจะได้แล้วมั้งเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเปิดดูก่อน